สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแปดในช่วงแรกของมือวันที่28เดือนมีนาคมค่ะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางต่ำลาวนะคะพี่น้องเอาแนวทางแรกนี้นะคะของหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันหลวงพี่
เจริญพรแอดมินเบิ่งแล้วรวย
ค่ะ วันนี้มาคำจังน้อยขอโทษค่ะ
<laughs> ลาวลาวพัฒนาหลุดอีกแล้ววังหันก็ได้เนาะ
ค่ะ
มันมีเขามีหลุดดอกแนวทางตัวเลขผู้ใดก็ฮู้อยู่นี่โดยเฉพาะลาวพัฒนามัน ทิศทางมัน เนี่ย เอายอมรับเลยล่ะว่ามันหลุดทั้งสามตัวมาตัวพัดหลุดแม้สามตัวมาตัวโดดหลุดที่หนึ่งแม้
ค่ะ ค่ะแม่น ค่ะ
แต่ว่าคืนนี้สู่ไหมมื้อนี้เป็นวันพระใหญ่เนาะ
ค่ะ
เอาวันนี้รูด9
รูด9ค่ะ
สามตัวไปที่498
498ค่ะ
สองตัว98
98ค่ะ
93
93ค่ะ
94
94ค่ะ
สามตัวมาตัว
ค่ะ
95เอ้ยไม่ใช่954สามตัวมาตัว
954ค่ะ
สามตัวมาตัว นี่ละ ลาวพัฒนาของหลวงพี่ในคืนนี้
ค่ะ
โดยเฉพาะเมื่อนี้ไอ้คืนนี้มันเป็นคืนวัดพระใหญ่นะ15ค่ำแหม
ค่ะ
บ่เลขเก้ากับเลขแปดมาให้เห็นเนี่ยนะแต่ว่าระวังเลยนี่คู่9889คิดว่านี่ จะติดอันดับเลข
สิบ่มา6 อีกติบัดนี้ หลวงพี่คะ
จะติดอันดับเลขฮะ
สิบ่มา6อีกติบัดนี้คะ9กับ6คือจัง6นะ
คิดย่านอยู่คิดย่านว่าเอ้าเป็นความคิดที่ดีอยู่ กันไว้แน่จักหน่อยก็ดีเด้อ
ค่ะ
FC กันไว้แน่จักหน่อยก็ดีคือหลวงพี่ให้68กว่านั้นเนาะ
แม่นค่ะหลวงพี่
มันมา89หรือว่า98นั่นล่ะงวดนั้น
ค่ะแม่นค่ะมันมา8 9
งวดนี้บัดมี98บัดนี้ <laughs> มันมา68เอากันไว้เผื่อเหลือ
แม่น คือ กัน
ก็ดี
ค่ะ
แต่ว่าหลวงพี่ก็ให้รูดเก่านี่ล่ะอันผู้ใดคิดว่าสิกันไว้กันหน้าเลข หลวงพี่เคยเป็นนี่ให้เก่ามันมา6 6กับเก่ามันบางครั้งบางที่มันก็เนาะเสียว
ค่ะ
ๆแต่ว่าหลวงพี่เลือกรูดเก่านี่ล่ะ
อืมค่ะ
เพราะว่ามันมี1ใน3ตัวมาตัวนี่หลวงพี่ดึงมาจากนี้
ค่ะ ค่ะหลวงพี่
ขอให้ทุกคนนำไปพิจารณาเบิ่งเด้อ
ค่ะ
เลขเขาก็ว่าสูตรผ้าเขาเด้อเลขหลุดก็ว่าสูตรผ้าหลุดหลุดก็ยอมรับเขาก็ยอมรับเด้อหลวงพี่นี่
ค่ะ
เอาเจริญพร
ขอบคุณค่ะหลวงพี่การนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเรานะคะพี่น้องคะแนวทางต่ำเล่าแรงนี้นะคะไปพี่น้องคะ หลวงพี่แล้วให้วิ่งรูด9นะคะพี่น้องคะวิ่งรูด9แนวทางมันนี้มี4 9 8 9 8 9 3 9 4นะคะ4 9 8 9 8 9 3 9 4 3ตัว มาตัวนะคะมี954เด้อพี่น้องเด้อ954นะคะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมานี่3ตัวมาตัวนี้ หลุดทั้ง3ตัวนะคะพี่น้องคะแล้วก็ ตัวเลขจับคู่ของหลวงพี่แล้วก็บ่เข้าสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะพี่น้องคะซึ่ง3ตัวมาตัวหนึ่งนี่เป็นงวดแรกที่หลุดนะคะพ่อแม่พี่น้องเอาเฮากับมาซ่อมเบิงสำหรับงวดนี้นะคะแนวทางของหลวงพี่ดีกว่าเดามื้อนี้เป็นมื้อวันพระใหญ่พร้อมหลวงพี่เราว่าวันพระใหญ่ส่วนมากสถิติสิมา8กับ9ว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางช่วงแรกนี้นะคะแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะพ่อแม่พี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอันแนวทางของหลวงพี่นี่เราส่งมาให้แอด ตั้งแต่โดนๆแล้วเด้อพี่น้องแต่ว่าบัดนี้แอดก็ค่าอันนั้นกับแผ่นดินไหวอยู่เนาะแอดก็เลย บ่ทันได้โทรไปหาเล่าน่ะนะพ่อแม่พี่น้องคะก็เลยได้ลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งคำไปนิดนึงขอโทษขออภัยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางของหลวงพี่งวดที่ผ่านมาเนี่ยทั้งจับคู่แล้วก็3โตมาโตนี่ก็บ่เข้านะคะซึ่ง3โตมาโตเป็นงวดแรกที่หลุดไปนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่าก็ติดตามคือเก่าเพราะว่า FC เพิ่นก็ยังคงติดตามหลวงพี่อยู่คือเก่า นะคะเพราะว่าแนวทางก็ มีเขามีหลุดนะคะพี่น้องคะ แนวทาง มีเขามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เอาหลังจากคลิปนี้นะคะไอ้กสิมาสรุปให้สรุป6แนวทาง6อาจารย์นะคะ6ประมาณ6แนวทาง6อาจารย์7อาจารย์นี่ละประมาณนั้นเดี๋ยวไอ้สิมาสรุปให้แนวทางที่แอดลงว่าท่านนะพ่อพี่น้องคะค่าตาอัน พะวงเรื่องแผ่นดินไหวอยู่ก็เลยลงบ่ทันพอดีช่วงนั้น มันก็เน็ตสะดุดพอดีเนาะแอดก็เลยบ่ได้ลงซะนี่พี่น้องก็เลยซ่าก็เลยลงบ่ทันสำหรับแนวทางของ56อาจารย์นะคะแอดสิมาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟัง ทายเอาบ่แม่น ต่อจากคลิปของหลวงพี่ดีกว่าเดานี่ล่ะเดี๋ยวสิมาสรุปให้ฟังมีว่ามีตัวใดแน่7อาจารย์นะคะที่แอดสินำมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังในคลิปหน้า นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาบ้านพ่อแม่พี่น้องมีผลกระทบบ่พี่น้องสำหรับอัน แผ่นดินไหวพ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามาเว้าสู่กันฟังแน่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะคลิปนี้แอดก็บอกให้เต็ม8นาทีคือเก่านั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องคะหาเรื่องมาหาแนวมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะคะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องอยากให้อันเบิ่งรวยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดแนวทางของเซียนท่านใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อแอดตอบคอมเมนต์ท่านแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ บัดนี้ก็ มาบอกเขาอัน เรื่องของ แผ่นดินไหวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าสิมี2รอบเด้พี่น้อง รอบหนึ่งผ่านไปแล้วเนาะมื้อช่วงบ่ายๆนั่นล่ะ ก็รอบ2นี่ก็บ่รู้ว่าสิมาตอนใดจังซี่เนี่ยพี่น้อง มายามก็เป็นจังซี่ ก็พอได้เตรียมตัวอยู่เด้พี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้ามายามคืนตอนคนหลับอยู่นี่ติพี่น้อง จักสิจังใดแล้วเนาะพี่น้องคะตั้งว่าจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้อง ดูแลกันในเด้อพี่น้องเด้อ ดูแลเจ้าของนะคะ ดูแลคนในครอบครัวนะคะพ่อแม่พี่น้องกันละเฮาก็บ่รู้เนาะ แอดก็ของก็สิเคยพ้อนี่เด้พี่น้องแผ่นดินไหวเนี่ย ของก็สิเคยพ้อเป็นเที่ยแรก แต่ว่าทางอุดรนี่ก็บ่กระทบแฮงปานใดดอกบ่คือทางภาคเหนือแล้วก็ทางกรุงเทพนี่ทางกรุงเทพนี่หนักนะคะพ่อแม่พี่น้องคะทางกรุงเทพนี่หนักเลยเพราะว่าเพิ่นมีแนวก่อสร้างหลายเนาะพี่น้องเนาะก็เหลือตนคนที่เพิ่นสูญเสียพร้อมนะพ่อแม่พี่น้อง เอา บัดนี้วกกลับเข้ามาได้อพี่น้องเด้อ ออกไปแล้วกลับเข้ามาอันหลวงพี่แล้วว่ามื้อวันพระ ส่วนมากมื้อนี้แฮงเป็นมื้อวันพระใหญ่ส่วนมากแนวทางสิมา9กับ8นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ส่วนมากแนวทางสิมา9กับ8หลวงพี่ละว่าจังซี่ล่ะพี่น้อง จังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับแนวทางของหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะในช่วงแรกนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เสียงรถไซเรน เขาเจ้าเป็นอีหยังวะ เอาขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีกรอบนึงนะคะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทาง เด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดกสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี